ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 30 สิงหาคม 2567 เนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นมื้อที่หลายท่านหลายคนก็ค่อยลุ้น ค่อยติดตามตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย เพราะว่าหลายสำนักนะคะเป็นพันๆสำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชมนะคะ แต่ละสำนักก็ล้วนแล้วแต่เป็นสำนักที่ บอก ให้เฮามีใครบอกให้ท่านผู้ชมได้มีความมั่นใจว่าตัวเลขแนวทางเข้ามาแล้ว หลายงวดหรือมีความน่าจะเป็นที่จะเข้านะคะทั้งนี้และทั้งนั้นเฮาต้องเป็นผู้ตัดสินใจเนาะค่ะเนาะ ตัดสินใจ ว่าตัวเลขแนวทางตัวใดที่เฮามักเฮาชอบ การที่จะนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาไปเสี่ยงซื้อต้องเฮ็ดการบ้านพอสมควรเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ลางคน บ่อยาก เปลืองสมอง ก็เฝ้าเอานำอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งก็ได้แต่ถ้ามึงหลายๆอาจารย์ต้องวิเคราะห์ ต้องเฮ็ดการบ้านพอสมควรถ้าบ่วิเคราะห์ถ้าเฮ็ดการบ้านถ้าไปซื้อหลายๆเปลืองเงินซื่อๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางออกแค่ บนกับล่าง ถ้าลอตเตอรี่มีตัวรุ่นหลายนะคะ ถ้าเอกชนนี่แค่บนกับล่าง ตัวเลขแนวทางสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดจะเอามานำเสนอท่านผู้ชมนะคะมี ของพ่อเอเมืองอุบลของพ่อพรม ของ อาจารย์สารคามของลุงหมาน นะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลับ ตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ ลับ ตัวเลขแนวทางงบคนงบหน่อย เอาไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าท่านผู้ชมสิมักชอบ ตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ เชิญเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำนักแรกคือตัวเลขแนวทางของ พ่อเอเมืองอุบลเนาะค่ะเนาะพ่อเอเมืองอุบลบอกว่าวิ่งรูดที่8กับ0 8กับ0เรามั่นใจคือกันนะคะ8กับ0มั่นใจแห้งคือกันเลขที่คาดว่าจะมามี8มี0มี9นะคะมี8มี0มี9ตัวเลขแนวทางที่เราบอกว่าบนล่าง มี 89 09 29 08 02 08 ตรงกับของอาจารย์ลับนะคะ 89 ตรงกับของอาจารย์ปริศนา นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เฮ็ดการบ้านไปประมาณนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางชุด 3 ตัว 609 709 809 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อเอเมืองอุบลนะคะ บ่ได้ติดต่อกับพ่อเอโดนแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่างคนต่างมีภารกิจ พอพ่อเอว่างแอดก็บ่ว่าง พอพ่อเอไปโรงพยาบาลแอดพันว่าง อีหยังประมาณนี้ ก็เลยได้คลาดเคลื่อนกันมาตลอด มื้อนั้นเอฟซีถามหาพ่อเอ แอดก็เลยได้โทรหาพ่อเอเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นจั่งบุญพ่อเอบอกว่า <coughs> เอาพร้อมที่จะลงตัวเลข ก็เลยลงตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำกันเนาะค่ะเนาะ ไผที่เป็นแฟนคลับเอฟซีพ่อเอก็เอามาเบิ่ง มามักมาชอบตัวใดก็นำไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม พ่อพรหมบอกว่าบ่เอาตัวอื่น เอาแค่นี้นะคะ บ่เอาตัวอื่น เอาแค่นี้ พ่อพรหมว่า หน่อยๆ แคนๆ วิ่งรูดที่ 7 กับ 8 7 กับ 8 สายรูดสายวิ่ง เอาเพิ่นเอาไปวิ่งแล้ว งวดใดที่เข้าสองตัวเพิ่นก็ได้เป็นล้าน งวดใดที่เข้าตัวเดียวเพิ่นก็ได้หลักแสนนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม พ่อพรหมบอกว่า 8 เม็ดเดียว ตัวจับคู่บนก็ให้ 8 เม็ดเดียวคือกัน 84 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัว 984 984 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 984 เอ้า แอดคือมักแท้ 984 984 นะคะ ท่านผู้ชมมักชอบกะจัดเลย มักชอบกะจัดเลยนะคะ 984 ล่าง 7 เม็ดเดียว ล่าง 7 เม็ดเดียว พ่อพรหมบอกว่า 72 27 กลับเอา มีแค่นี้ มีแค่เม็ดเดียว คือถืกกะถืก บ่ถืกกะบ่ได้เสียหลาย อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ 984 เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง เจ๊นางให้แต่ต่องวดนะคะ บนวิ่งรูดที่ 9 วิ่ง 9 เลยบน ล่าง 8 กับ 3 ตัวเลขแนวทางของแอดนี่บ่เคยพลาดจักงวด งวดก่อนให้6บนก็มา67งวดนี้ให้9บน สิเป็น9หยังนะคะท่านผู้ชมวิ่งไปเลย จะวิ่งหรือจะลูดได้ทั้งสองอย่างมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ล่างวิ่งลูดที่8กับ3แต่ว่า8นี่มาชนคัก สิชนออกหรือชนบ่ออกแอดก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่ามาชน รองลงมาคือ3นะคะ8กับ3ตัวเลขแนวทาง ชุดจับคู่ให้ แอดจับคู่ให้นะคะ วิ่งลูดที่9กับ3บน92 94 93 98ล่าง34 83 32 39อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจนางเนาะค่ะเนาะ ต่อไปแคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลับ อาจารย์ลับไหมามือนั่น เป็นตัวเลขแนวทางที่ก็จะไปบวงสรวงเลขประทัด30แล้วก็967 30แล้วก็967เลขธูป576มึงจังหนึ่งผลคือเลข6ก็เลยเอา6ใส่น้ำ676ตัดออกมาเลขชนกันก็คือ6776เป็นไปได้เบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นไปได้เบิด เพราะฉะนั้นกันไว้ สำหรับตัวเลขแนวทางของคนงบหน่อยของเจนางข้างนี้นะคะ คนงบน้อยบน93 84เลขชุด3ตัว993 939 8 984 948แอดเน้นคือ84กับ984นะคะซึ่งตรงกับของพ่อพง ตรงกันเป๊ะเลย ตัวเลขแนวทางล่าง34 36 84 34 36 84ต่อไป ตัวเลขแนวทางอาจารย์ลับนะคะอาจารย์ลับมามือนั่น แอดโทรหาอาจารย์ลับแต่ว่าอาจารย์ลับเพิ่นบ่ ได้ มักทั้งที่สิมาออกสื่อออกเสียงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าหน่อยๆแฮงมีหลายท่านหนึ่ง มาคอมเมนต์แอดว่า แม่นตัดต่อของผู้ใดมาอิหยังประมาณนี้นะคะแอดบ่ได้ตัดต่อไผเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนั้นคือเป็นเสียงของอาจารย์ลับนะคะ เป็นเสียงของอาจารย์ลับ อัดนิดหน่อยนะคะเพราะเพิ่นก็เว้าแค่นั้นบ่ได้เว้าหลายนะคะเพิ่นบอกว่า เลขเพิ่นปล่อยมื้อวันที่25เนาะค่ะเนาะ ตัวเดียว 808 สิมาบ่มาเพิ่นบ่ฮู้นะคะ 808 แอดก็เลยว่ากันไว้นี่เด้อ 818 303 313 1881 3003 3113 เอาท่านผู้ชมตัดสินใจเอา ถ้าสิซื้อเบิดสู่อาจารย์เบิดสู่สำนัก บ่มีเงินซื้อดอก เป็นกระตาก็บ่พอ ส่วนตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของเจ๊นางนะคะ โค้งสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดอีหลีเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิเคราะห์เด็ดๆ เมื่อคืนนี้ บน บนมีแค่นี้ 89 91 84 94 85 เลขชุดสามตัว 49 489 191 984 894 แล้วก็ 885 จัดไว้เลยบ่มีผิดหวัง ส่วนล่างนะคะ ล่าง 34 24 32 84 แอดเน้นให้สองชุดก็คือ 84 กับ 34 84 กับ 34 คิดว่าเลขล่างสิท้าย 4 ไหมคะท่านผู้ชมคะ คิดว่าเลขล่างสิเป็นท้าย 4 แอดก็เลยมั่นใจเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนส่องสอดนะคะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ขอให้ทุกท่านทุกคนหมานๆ เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ